สวัสดีครับ ผมครูโทนี่นะครับ วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับยิง ad ยังไงให้ได้ผลนะครับ คือถ้าเกิดว่าในยุคนี้ใครยิง ad Facebook แต่เพียงอย่างเดียวเนี่ยรับรองว่าเจ๊งแหลกแน่นอนนะครับ ในยุคนี้สิ่งหนึ่งที่เราต้องมีแล้วก็คือเว็บไซต์ครับ เพราะเว็บไซต์เนี่ยมันเปรียบเสมือนศูนย์กลางเปรียบเสมือนบ้านของเรานะครับ เป็นหน้าร้านบนโลกออนไลน์ของเรา เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีเว็บไซต์เนี่ยรูปแบบการยิง ad ก็จะเปลี่ยนไป การยิง ad ของเราเนี่ยก็จะเน้นไปที่การทำให้คนเนี่ยเข้าเว็บไซต์เยอะๆก่อนนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะยิง Facebook แล้วได้ไลค์เม้นแชร์แล้วก็ได้ยอดขาย แต่เดี๋ยวนี้การแข่งขันมันสูงมาก การที่เราทำอะไรแบบเดิมๆแบบธรรมดาธรรมดาเนี่ยแน่นอนว่าคนอื่นเขาก็ทำเป็นเหมือนกัน แต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่ยังทำไม่เป็นนั่นก็คือเว็บไซต์ครับ การที่เรามีเว็บไซต์เนี่ยมันสามารถคัดเฉพาะคนที่สนใจในสินค้าหรือบริการของเราจริง ๆ ได้ เพราะคนที่สนใจเราจริงๆเนี่ยจะตามเราเข้าไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมในเว็บไซต์นั่นเองครับ ผิดกับคนที่แค่กดไลค์ให้เราเนี่ย การกดไลค์เนี่ยมันเป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นได้ง่ายมากนะครับ มันไม่ได้บ่งบอกถึงความสนใจของคนเลย แต่คนที่ยอมเสียเวลาเพื่อเข้าไปอ่านข้อมูลในเว็บไซต์ของเราเนี่ย นั่นคือกลุ่มเป้าหมายที่เราควรต้องโฟกัสอย่างยิ่งเลยครับ และเวลาที่เราเนี่ยทำให้คนเข้าเว็บไซต์ของเราได้เยอะๆแล้วเนี่ยนะครับ เราจะใช้ข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลตั้งต้น เพื่อให้ AI เนี่ยได้เรียนรู้ว่าจะไปหาคนแบบไหน มีโอกาสที่จะเป็นลูกค้าของเราจริงๆ และเวลาที่เราจะยิง ad เนี่ย มันจะยิง ad ได้ตรงกลุ่ม ยิง ad ได้แม่นยำ ยิง ad หาคนที่มีแนวโน้มจะซื้อสินค้าของเราจริงๆ ด้วยแคมเปญ conversion ครับ และตอนนี้ผมก็มีคอร์สในการสอนยิง ad นะครับ สอนการวางระบบเลยตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ เราจะมาวางระบบกันใหม่นะครับ เริ่มตั้งแต่เปิดเว็บไซต์ก่อนเลยนะครับ วิธีการเปิดเว็บไซต์ วิธีการยิง ad ให้คนเข้าเว็บไซต์นะครับ วิธีเก็บข้อมูลนะครับ วิธีสร้างกลุ่มเป้าหมายที่มันเฉพาะเจาะจงกับธุรกิจของเราเท่านั้น รวมถึงวิธีการทำ content marketing นะครับทำคอนเทนต์ยังไงให้คนเนี่ยสนใจเราทำคอนเทนต์ยังไงเพื่อดึงดูดฐานแฟนที่ใช่ ถ้าสนใจนะครับก็สามารถคลิกดูรายละเอียดข้างล่างได้เลยนะครับ มีทั้งแบบการเรียนแบบส่วนตัวนะครับ มาเรียนแบบเจอตัว แล้วก็เรียนเป็นคอร์สออนไลน์ด้วยนะครับ ผมครูโทนี่ สวัสดีครับ